สวัสดีครับ ผมนาย Ramet LUEANGNGAM รหัสนิสิต 6130360126 สาขาเครื่องกลและระบบการผลิต
คานรับภาระดังรูปที่หน้าตัด N ถึง N นะครับ จงหากอไก่ ความเค้นเฉือนที่มากที่สุดบนหน้าตัด ขอไข่ ความเค้นเฉือนที่จุด A นะครับ จากโจทย์นะครับ ผมก็ทำการ free body ก่อน ตรงนี้นะครับ มีแรง 65 ตรงนี้ 90 กิโลนิวตัน นี้ก็ 65 นะครับ จุด A ก็มีแรง จุด B ก็มีแรงนะครับ ผมก็ take moment ที่จุด A นะครับ ให้ตามเป็นบวก ซิกมา MA เท่ากับ 0 ก็จะมีค่าเป็น 65 คูณกับ 0.6 บวกกับ 90 คูณ 1.2 บวกกับ 65 คูณกับ 1.8 ลบกับ B คูณกับ 2.4 เท่ากับ 0 แทนค่าออกมา B จะมีค่าเท่ากับ 110 กิโลนิวตัน ต่อมานะครับ ผมก็หาค่า A โดยใช้สมการซิกมา Fy เท่ากับ 0 นะครับ ให้ทิศขึ้นเป็นบวก ก็จะมีค่าเป็น A ลบ 65 ลบ 90 ลบกับ 65 บวก B ครับ เท่ากับ 0 แทนค่าออกมา A จะมีค่าเท่ากับ 110 กิโลนิวตัน ต่อมาครับ ผมก็จะมาหา tau max หรือความเค้นเฉือนที่สูงที่สุดนะครับ จากสูตร VQ ส่วน IT นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ V ของเราไม่ทราบค่า Q ก็ไม่ทราบค่า I ก็ไม่ทราบค่า แต่ T เราทราบแล้วนะครับ T ทราบจากจุดนี้นะครับ ดูจากรูปได้เลย ผมก็จะมาทำการหา V นะครับ หา V จากไหน หา V จากจุดนี้ครับ จุดที่มีการตัดกัน จุดตัดนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้มีแรง A ตรงนี้มีแรง V แล้วก็มีโมเมนต์ ทำการหาโดยใช้สมการซิกมา Fy ครับ ให้ทิศขึ้นเป็นบวก ดังนั้นก็จะมีค่าเป็น 110 ลบกับ v เท่ากับ 0 v ของเราก็จะมีค่าเป็น 110 ครับ ครับผม ต่อมานะครับ หา I ก็ free body ก่อนครับ ครับผม เอาเป็นรูปประมาณนี้กันครับ จากรูปนะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วน นี้ให้เป็น 1 2 3 ระยะตรงนี้คือ 250 มิลลิเมตร ตรงนี้เป็น 15 ตรงนี้ก็ 15 นะครับ จากจุดนี้ถึงตรงนี้ 25 มิลลิเมตร ตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้เป็น 250 มิลลิเมตรครับ ครับผม ที่จุด A นะครับ ก้อนที่ 1 จะมีค่าเป็น 250 คูณกับ 15 จะมีค่าเป็น 3,750 ก้อนที่ 2 ก็คือ 10 คูณกับ 220 แทนค่าออกมาเป็น 2,200 ครับ ก้อนที่ 3 คือ 250 คูณกับ 15 แทนค่าออกมาเป็น 3,750 ดังนั้นผลรวมของ A นะครับ จะมีค่าทั้งหมด 9,700 ต่อไป y bar ครับ ก้อนแรกเป็น 242.5 ก้อน 2 125 ก้อน 3 7.5 ครับ ครับผมทำการเอา a คูณกับ y ก้อนแรกได้เป็น 909,375 ก้อน 2 เป็น 2,700 2ขออภัยครับ 275,000 ก้อน 3 เป็น 28,125 ครับ ดังนั้นผลรวมของ a คูณกับ y นะครับ จะมีค่าทั้งหมด 1,212.5 คูณ 10 กำลัง 3ครับผม จากสูตรนะครับ y เท่ากับซิกมา a เท่ากับ ขออภัยครับ y คูณกับซิกมา a เท่ากับซิกมา a คูณกับ y bar ดังนั้น y bar ของเราจะมีค่าเท่ากับ 1,112.5 คูณ 10 กำลัง 3 ส่วนด้วย 9.7 คูณ 10 กำลัง 3 y bar นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 125 มิลลิเมตร ก็จะได้รูปเป็นรูปนี้นะครับ Y bar 125 มิลลิเมตร จะอยู่จุดนี้นะครับ ครับผม ทีนี้พอได้ y bar มาครับ หา i จากสูตรนี้เลยครับ i เท่ากับ bh กำลัง 3 ส่วน 12 บวก ad กำลัง 2 ครับผม ก้อนแรกนะครับ i a ของ i 1 นะครับ คือ 250 คูณกับ h ก็คือ 15 ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 12 บวกกับ a ก็คือ 250 คูณ 15 D นะครับ D ก็คือ 117.5 ทั้งหมดยกกำลังสองครับผม I ตัวที่ 1 กับ I ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือรูปนี้กับรูปนี้ มันสมมาตรกันนะครับ มีค่าเท่ากันผมก็จับคูณ 2 เลย ก็จะได้เป็นตรงนี้เป็น I 1 และ I 3 นะครับ แล้วก็บวกกับ I 2 A ของ I 2 ก็คือ 10 คูณกับ 220 กำลัง 3 ส่วน 12 D ของ I 2 นะครับ คือ 0 คูณกับ AD มีค่าเท่ากับ 0 ผมก็ไม่เขียนนะครับ แทนค่าออกมาเป็น ได้ I เป็น 112.561 คูณ 10 กำลัง 6 มิลลิเมตรกำลัง 4 หรือมีค่าเท่ากับ 112.561 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตรกำลัง 4 ครับผม ทีนี้เราหาค่า v แล้ว v เรามีค่าเท่ากับ 110 นะครับ หาค่า i แล้ว คืออันนี้ ต่อมาผมจะหาค่า q นะครับ หาค่า q แต่ที่รูปมันสมมาตรกันนะครับ รูปเนี่ยนะครับ มันสมมาตรกัน ผมก็จะตัดครึ่งหนึ่งเพื่อหาค่า a เพราะว่าครึ่งบนและครึ่งล่างเท่ากันนะครับ ตัดรูปผมก็จะตัดอยู่แค่นี้ Q วาดรูปรูปจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่เป็นรูปที่ 1 ส่วนที่ 2ระยะตรงนี้เป็น 110 มิลลิเมตร นี้ 250 ตรงนี้ 15 ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ 250 ก็คือ 125 มิลลิเมตร ดังนั้น Q ของเรานะครับ จะมีค่าเท่ากับ AY 1 บวก AY bar 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 250 คูณกับ 15 คูณกับ 107.5 บวกกับ 110 คูณ 10 คูณกับ 55 แทนค่าออกมาได้เป็น 501.125 คูณ 10 กำลัง 3 มิลลิเมตรกำลัง 3 หรือได้เป็น 501.125 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตรกำลัง 3 ครับผม จากข้อกขออภัยครับ จากข้อกอไก่นะครับ เขาถามหาความเค้น เฉือนที่สูงที่สุด เราก็ทราบค่านะครับ ก็คือ V Q ส่วน I T เราทราบค่าหมดแล้ว เราก็ทำการแทนค่าครับ V ก็คือ 110 คูณ 10 กำลัง 3 Q ก็คือ 501.125 คูณ 10 กำลังลบ 6 ส่วนด้วย I ก็คือ 112.561 คูณ 10 กำลังลบ 6 T ก็คือ 0.010 นะครับ แทนค่าออกมาได้เป็น 48.97 คูณ 10 กำลัง 6 หรือได้เป็น 48.97 เมกะปาสคาล ครับผม ทีนี้ผมก็จะมาหาส่วนของข้อขอไข่นะครับ เขาถามหาความเค้นเฉือนที่จุด A ผมก็นำครึ่งบนมาคิดเหมือนเดิมนะครับ จากรูป ก็จะได้รูปเป็นรูปแบบนี้นะครับ แต่ต้องอิงจากจุดจ้าง ขออภัย ต้องอิงจากจุดจ้าง ต้องอิงจากจุดอ้างอิงนะครับ จากจุดเซนทรอยด์ ก็จะได้เป็นนี้ครับ ได้เป็นรูปแบบนี้ ก็จุดเซนทรอยด์ก็คือจุดนี้ ขึ้นไปนี่ ต่อจากครึ่งหนึ่ง ก็จะได้เป็นรูปนี้ครับผม ก็แทนค่าเหมือนเดิมครับ Q ที่ความเค้นเฉือนที่จุด A นะครับ Q ของจุดนี้จะมีค่าเป็น AY bar 1คูณบวกกับ A คูณ y bar 2 A ก็คือ 250 คูณกับ 15 y bar 1 มีค่าเท่ากับ 117.5 บวกกับ A ครับ ก็คือ 10 A 2 คูณกับ 10 y bar 2 นะครับ คือ 105 ก็เอา ตรงนี้ครับ เอา 125 ลบ 25 แล้วก็บวก 5 ครับ จะมีค่าเป็น 105 ครับผม แทนค่าออกมานะครับ ได้เป็น 451.125 คูณ 10 กำลัง 3 มิลลิเมตร มิลลิเมตรกำลัง 3 หรือได้เป็น 451.125 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตรกำลัง 3 ครับผม ผมก็แทนค่าหาความเค้นเฉือนที่จุด A เหมือนเดิมนะครับ โดยใช้สูตรเดิม B ก็ 110 คูณ 10 กำลัง 3 Q ก็ที่เราหามาตะกี้นะครับ 451.125 คูณ 10 กำลังลบ 6 ส่วนด้วย I ก็คือ 112.563 ขออภัยครับ 561 คูณกับ 10 กำลัง 6 ลบ 6 T ก็คือ 0.010 เหมือนเดิม แทนค่าออกมาได้เป็น 44.10 โอ้ย ขออภัยครับ 44 คูณ 10 กำลัง 6 หรือได้เป็น 44 เมกะปาสคาล ครับผม